สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูขนมหวานค่ะ ขนมตัวนี้ก็คือไดฟูกุช็อกโกแลตค่ะสำหรับไดฟูกุเนี่ยเวลาที่เราซื้อรับประทานนะราคาของเขาเนี่ยจะค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็อาจจะได้ปริมาณที่ค่อนข้างน้อย เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยมีสูตรที่ทำง่ายๆ แล้วก็ราคาไม่แพงมาฝากกันค่ะสำหรับวัตถุดิบนะคะ ก็จะเริ่มจากส่วนของแป้งก่อน ก็จะประกอบไปด้วยแป้งข้าวโพดค่ะ 60 กรัม แป้งข้าวเหนียว 100 กรัมค่ะ น้ำเปล่าค่ะ น้ำเป็นน้ำเปล่าธรรมดาสะอาดเนี่ยแหละค่ะ 180 มิลลิลิตร น้ำตาลทราย 40 กรัมค่ะ สามารถปรับเพิ่มลดได้นะคะ ถ้าหากชอบหวานน้อยก็สามารถลดไปกว่านี้ได้ค่ะ ต่อมาจะเป็นส่วนของไส้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยนมข้นหวาน 50 มิลลิลิตรค่ะ แล้วก็ดาร์กช็อกโกแลตนะคะ 150 กรัมค่ะ แล้วก็จะมีสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ค่ะ วัตถุดิบหลักๆเนี่ยก็มีเพียงเท่านี้เลยนะคะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ยเราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ โดยเราจะเริ่มจากทำตัวไส้ช็อกโกแลตกันก่อนนะคะ ก็เราก็จะนำช็อกโกแลตกับนมข้นเนี่ยนะคะ มาละลายให้เขาเข้ากันค่ะ สามารถใส่ในไมโครเวฟก็ได้นะคะ หรือว่าจะนำมาละลายในน้ำเดือดแบบของเราแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่สะดวกค่ะ เราจะเทช็อกโกแลตกับนมข้นเนี่ยนะคะ ผสมกันไปเลย แล้วก็ตั้งไฟด้วยไฟอ่อนเนี่ยนะคะ ให้น้ำเขาพอร้อนๆ ไม่ถึงกับต้องเดือดปุดๆนะคะ แล้วก็ตั้งช็อกโกแลตกับนมข้นเนี่ยทิ้งเอาไว้จนกว่าเขาจะละลายในระหว่างนี้ก็ให้เราคอยคนไปด้วยนะคะ ตัวช็อกโกแลตเนี่ยเราเลือกใช้เป็นช็อกโกแลตที่เป็นดาร์กช็อกโกแลตเปอร์เซ็นต์ของเขาเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะ อันนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 65% นะคะ ถ้าหากว่าเราใช้ช็อกโกแลตที่มันหวานเนี่ย เวลามาเจอกับนมข้นมันจะยิ่งหวานเข้าไปอีกนะคะ ก็เลย อยากให้มีความค่อนข้างขมติดไปทางขมนิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวแป้งเนี่ยก็มีความหวาน แล้วตัวสตรอเบอรี่เนี่ยก็อาจจะมีความหวานอมเปรี้ยว ถ้ามันหวานไปหมดเลยมันอาจจะ ไม่อร่อยได้นะคะ พอเราละลายจนช็อกโกแลตเขาละลายดีแล้วเนี่ย เราก็ยกเขาลงมาคนที่อุณหภูมิห้อง สักพักหนึ่งเนี่ยเขาก็จะมีความเหนียวหนึบแบบนี้นะคะ ก็สามารถปั้นเป็นก้อนได้ เราก็จะนำตัวช็อกโกแลตที่ค่อนข้างอุ่นๆแล้วเนี่ยมาปั้นค่ะ เราใช้เป็นสกู๊ปไอติมนะคะ ในการตักเพื่อที่ว่าทุกๆลูกเนี่ยจะได้ออกมาเท่าๆกันนะคะ ถ้าหากว่าใครทำเป็นช็อกโกแลตล้วนเนี่ยก็สามารถปั้นเป็นช็อกโกแลตเป็นก้อนกลมๆได้เลยนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยจะสอดไส้ด้วยสตรอเบอรี่ค่ะ เราก็เลยแผ่ตัวแป้งที่เราตักแผ่ตัวไส้ที่เราตักออกมาจากสกู๊ปเนี่ยให้เขาเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็เอาสตรอเบอรี่เนี่ยมาวางตรงกลาง แล้วก็ห่อให้มิดแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยก็ปั้นเขาให้เป็นลูกกลมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะทำแบบนี้ค่ะทั้งหมด ตามสูตรของเราวันนี้เนี่ยทำได้ทั้งหมด 10 ลูกเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือเราปั้นไส้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะพักในส่วนนี้เอาไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเนี่ยเราจะไปทำส่วนแป้งกันค่ะ เราจะเริ่มจากนำแป้งข้าวโพดนะคะ มาคั่วบนกระทะค่ะ แป้งข้าวโพดเนี่ยเราจะเอาไว้สำหรับทำเป็นแป้งนวลนะคะ เวลาที่เราเอาแป้งไดฟูกุมานวดมาตัดเนี่ย เราก็จะต้องโรยแป้งนวลเอาไว้นะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยแป้งจะติดกันไปหมด แต่ว่าแป้งข้าวโพดเนี่ยไม่สามารถกินดิบได้นะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเอาเขามาทำเป็นแป้งนวลได้เนี่ย เราจะต้องเอาเขาไปคั่วบนกระทะจนกว่าจะสุกก่อนนะคะ โดยการคั่วเนี่ยเราก็คั่วไฟอ่อนไปเรื่อยๆเลยนะคะ ต้องเป็นไฟอ่อนมากๆนะ ไม่งั้นเดี๋ยวแป้งไหม้ คั่วไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าตัวแป้งข้าวโพดของเราเนี่ยจะสุกดีค่ะ คั่วมาสักระยะหนึ่งซึ่งค่อนข้างใช้เวลาอยู่นะคะ เพื่อนๆเขาก็จะสุกสังเกตได้ว่าเขาจะค่อนข้างร่วนมากขึ้น แล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นของแป้งแล้วนะคะ จะเป็นกลิ่นแป้งหอมๆแทนค่ะ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ ต่อมาเนี่ยเราก็จะพักในส่วนของแป้งข้าวโพดไว้ก่อนนะคะ พักเอาไว้เขาเย็นได้เลย เพราะว่าอันนั้นเนี่ยเราจะใช้ทำแป้งนวลนะคะ ต่อมาเราก็จะมาทำในส่วนของตัวเนื้อแป้งของไดฟูกุกันนะคะ เราก็จะเทแป้งข้าวเหนียวแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ ผสมกันเลย คนผสมให้เขาเข้ากันนะคะ ให้เข้ากันนิดหน่อยก็พอค่ะ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้ช้อนหรือว่าใช้ตะกร้อมือก็ได้นะคะ คนให้ส่วนผสมของแป้งกับน้ำเนี่ยเขาละลายเข้ากันดีค่ะ ตัวแป้งที่ผสมออกมาได้เนี่ยจะมีความเหลวมากๆเลยนะคะ เหมือนเป็นน้ำแป้งเลย ไม่ต้องตกใจค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะต้องนำเขาไปทำให้สุกนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะออกมาเป็นแป้งไดฟูกุเองค่ะ พยายามคนให้เขาเข้ากันดีที่สุดอย่าให้เป็นเม็ดแป้งเลยนะคะ เนี่ยตอนนี้เราก็คนจนแป้งไม่เป็นเม็ดแล้วนะคะ ดูค่ะว่าเขาจะเป็นน้ำแบบนี้เลย เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะนำเข้าไมโครเวฟค่ะ ใช้อุณหภูมิ 800 วัตต์นะคะ ใช้เวลา 1 นาทีค่ะ เมื่อครบ 1 นาทีเนี่ยเราก็นำเขาออกมาแล้วก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเขาเข้ากันนะคะ จะมีส่วนแป้งที่เป็นแบบเป็นลิ่มๆแบบนี้นะคะ อันนี้คือแป้งที่กำลังสุกนะคะ ก็คนๆให้เขาแบบพอเข้ากันนะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะนำเข้าไมโครเวฟอีก 1 ครั้งค่ะ ใช้อุณหภูมิ 800 วัตต์เหมือนเดิม ใช้เวลา 1 นาทีค่ะ เมื่อออกมาเนี่ยก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ เราก็จะคนให้ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเขาเข้ากันดีอีก 1 ครั้งค่ะ เมื่อเราคนจนเขาแบบ พอเข้ากันนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะนำเข้าไมโครเวฟอีก1ครั้งเป็นครั้งสุดท้ายด้วยไฟ 800 วัตต์นะคะ แล้วก็ใช้เวลา 30 วินาทีค่ะ เมื่อครบ 30 วินาทีออกมาก็จะได้หน้าตาของแป้งแบบนี้ อันนี้คือเขาค่อนข้างสุกดีแล้วนะคะ ก็คนเขานิดหน่อยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำเขาไปขึ้นรูปกันค่ะ ก็รวมแล้วทั้งหมดเนี่ยเราเข้าไมโครเวฟนะคะ ทั้งหมด 2 นาทีครึ่งค่ะ แบ่งเป็น 1 นาที 1 นาที แล้วก็ครึ่งนาทีนะคะ ต่อมาเนี่ยเราก็จะมาเริ่มขึ้นรูปของตัวแป้งกันค่ะ เราจะโรยแป้งข้าวโพดคั่วที่เราคั่วจนสุกดีแล้วนะคะ เอาไว้ด้านล่าง แล้วก็เทแป้งไดฟูกุลงไปเลยค่ะ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะแบ่งเขาเป็น 10 ส่วนเท่าๆกันนะคะ อันนี้เนี่ยในคลิปเนี่ยตอนแรกเราตั้งใจว่าจะใช้มีดตัดแบ่งแล้วก็กะกะเอานะคะ แต่ไปๆมาๆก็คิดว่าทำไมเราถึงไม่เอาทั้งหมดไปชั่งแล้วก็หาร 10 นะคะ เราก็เลยเลือกเป็นวิธีที่เราเอาไปชั่งแล้วก็ค่อยหาร 10 นะคะ แล้วก็คอยตัดแป้งออกมาให้เป็น 10 ส่วนเท่าๆกัน อันนั้นก็จะเป็น แป้งที่เท่ากันเป๊ะนะคะ ตัวไดฟูกุออกมาก็จะเป็นลูกที่เท่าๆกันนะคะ เนี่ยอันนี้คือตอนแรกที่เราคิดว่างั้นกะเอาก็ได้อะไรเงี้ย แต่ว่าจริงๆแล้วก็ไม่ควรนะคะ เพราะว่ามันจะไม่เป๊ะ เราตัดเสร็จแล้วเราก็รวบทั้งหมดกลับไปชั่งค่ะ แล้วก็ นำแป้งส่วนที่เราชั่งเรียบร้อยแล้วเนี่ยมา1ส่วนนะคะ แล้วก็โรยแป้งนวลลงไปค่ะ แป้งข้าวโพดคั่วนั่นแหละค่ะ แล้วก็ เอาตัว ไม้นวดแป้งเนี่ยนะคะ มา นวดแผ่ให้เขาเป็นวงกลมบางๆนะคะ อยากได้แป้งบางเท่าไหนก็รีดให้บางเท่านั้นได้เลยนะคะ แต่ก็ต้องระวังว่าถ้าบางเกินไปเวลาที่เราเอามาห่อเนี่ยเดี๋ยวมันจะขาดเอาค่ะ ก็พอเรารีดจนได้แป้งวงกลมที่ความบางที่เราพอใจแล้วเนี่ยเราก็ นำเขามา ห่อตัวไส้ที่เราทำเอาไว้ได้เลยนะคะ ไส้ช็อกโกแลตที่เราทำเอาไว้ตอนแรกเนี่ยนะคะ ห่อยังไงก็ได้ค่ะ เดี๋ยวสุดท้ายมันก็จะสวยของมันเองนะคะ ห่อให้มันปิดสนิทมิดแป้งสนิทมิดไส้ก็พอนะคะ อันนั้นก็ถือว่าใช้ได้แล้ว พอเราห่อไปห่อมาเนี่ยมันก็ได้หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับไดฟูกุ อันนี้เดี๋ยวเราจะผ่าให้ดูด้านในค่ะว่ามันจะเป็นยังไง มันทำง่ายมากๆเลยเพื่อนๆ แล้วก็ต้นทุนเนี่ยไม่ได้แพงอะไรนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านในก็จะเป็นช็อกโกแลตสอดไส้สตรอเบอรี่ แล้วก็มีแป้งไดฟูกุเหนียวนุ่มอยู่ด้านนอกนะคะ ก็เหมือนกับซื้อกินที่ร้านเลยนะเพื่อนๆ แต่ว่าเขาอาจจะใช้วัตถุดิบที่เกรดดีกว่าก็เลยราคาแพงกว่านะคะ อันนี้ก็ แต่มันก็อร่อยเหมือนกันนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ อยากให้เพื่อนๆลองทำดูค่ะ เพราะว่าถ้าหากว่าเราซื้อรับประทานเนี่ยราคามันค่อนข้างสูงเนาะ ลองทำเองดูค่ะ ได้ออกมา 10 ลูกใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับใครที่ชอบรับประทานเนี่ยก็ลองนำสูตรนี้ไปทำดูค่ะ โอเคค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ค่ะ ที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยจะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยทางช่องสวนครัวก็จะต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วค่ะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ